กาศเตือนเรื่องของฝนตกหนักในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศเตือนนะคะว่าพื้นที่ภาคตะวันออกภาคใต้ รวมถึงกรุงเทพปริมณฑลจะมีฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้พยากรณ์อากาศค่ะว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และก็ภาคอีสาน เข้าสู่พายุดีเพรสชันในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฉะนั้นขอให้ประชาชนนะคะบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันนั้นเนี่ยคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งของประเทศเวียดนามในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป จากนั้นก็จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตามแนวร่องมรสุมตั้งแต่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งคาดว่าลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพปริมณฑล และก็ภาคใต้มีฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือนะคะจะมีฝนประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ภาคอีสานร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางจะมีฝนประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และก็สมุทรสงคราม ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกจะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี แล้วก็ตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ค่ะ จะมีฝนประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มากที่สุดนะคะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล รวมไปถึงจังหวัดยะลา ฉะนั้นจึงมีการประกาศเตือนให้ประชาชนนะคะ เตรียมรับมือกับฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ และคาดว่าจะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ